เรื่องของอ่ามโนราเติมนี่ อาจารย์กลิ่นคงเหมือนเพชร เรื่องก็พี่เติมท่านเก็บไว้มา ผมเองเก็บแต่ไม่มีหลักฐาน เก็บไว้ในดวงใจ เก็บไว้ในหัวสมอง เพราะผมได้เที่ยวอยู่กับปีมโนราเติมและแกให้ทัศนาผมแต่ละอย่าง ตอนนั้นผมแสดงหนังตะลุงอันกับแกที่หนึ่งทราบเดือนหกเดือน โดยมโนราเติมจัดรายการเองถูกไหม ให้ปีคลองคนที่หนังทำบัญชีว่าคืนนี้เก็บได้เท่าไร จ่ายนั่งไปเท่าไรจ่ายโนราไปเท่าไรจ่ายสถานที่ไปเท่าไร ปีคลองนี่ไปอยู่ในรูปพาไปทำบัญชีในเรื่องการจัดหาจัดรายการ เราเที่ยวกันจนกระทั่งว่าเหมือนพี่น้องที่คลานตามหลังกันมา รวมทุกข์รวมสุข รวมกินรวมอยู่รวมเป็น แต่รวมตายแกไปแต่ก่อน ผมก็ไม่มีโอกาสได้รวมแต่คงจะรวมในไม่ช้าเหมือนกันพอเจ็ดสิบแหละ พี่น้องครับ ผมดีใจ ดีใจมาก ที่ละแตวเป็นคนที่มีความคิดก้าวไกล สร้างอนุสรณ์สถาน ไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานเบื้องหลังได้ลำลึก ได้คิดถึงว่านี่คือปราชญ์ของเมืองตรังคนหนึ่ง ปราชญ์ในด้านวัฒนธรรมพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ผมคิดว่าคนในภาคใต้เฉพาะมโนราไม่ใช่ผมดูถูก แม้แต่กลือชา จักครึ่งก็อาจจะเติมไม่ได้ แกแข็งจริงกับพี่น้องเรื่องปราชญ์เรื่อง ผู้คำว่าอะไรต่างๆผมฟังแกมาตลอด บางที่แกขับกลอนไปลงผมคิดว่าตอนเดียวพี่เติมต้องตายติดไม่รู้ไปออกไหนไม่ไปฉลุยไปเลย สมองแกดีมาก อ่าผม รักห่วงแกมากแต่แกยังมีให้การตัดสติมากมาย และแกเป็นคนที่ พูด ดีและพูดตลอด เหตุใดเลยพูดพูดแล้วเป็นเรื่องที่เรามาคิดแล้วตรงกับเหตุการณ์ปัจจุบันมากมาย สมัยก่อนพี่น้อง เราเดินทางไป เล่นนั่งตะลุงเล่นโนราเราไม่มีถนนหนทางแบบนี้ครับนอกจากเดินเท้าก็ต้องขี่รถไฟ ผมยังผมยังจำได้ ขี่รถไฟจากตรัง ไปถึง บ้านที่วังปลายที่วัง แกหนังตัวเดียวกับปุ๊บ แกบอกน้องกล่าว ต่อไปตีตรงนี้ต้องเป็นวัง กับผมก็ว่ารอแกก็แลกปลาว่ารอปลา ผมบอกเป็นวังเป็นเพื่อไปเติม โอ้เจอทีวังมึงจำกูว่าเป็นวัง พี่น้องเห็นไหมปัจจุบันทีวังเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นรูปปุนซีเมนต์ แกพูดตั้งแต่ ถ้านี่ทีวังอย่างยากข้าทั้งพี่อย่างแต่ปลายรถไฟ เอารถไฟเลื่อนไปลาวพอไปถึงถูกชกผมยังจำได้ติดสมองเลย พี่เติมว่าตรงนี้มัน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 เยอะจุดทาง เป็นที่รับส่งคน ใครมาก็มาส่งกันตรงนี้มารับกันตรงนี้ หลายๆอย่างครับที่เป็นเรื่องประทับใจผมถ้ามีเวลา ได้รวมเสวนาผมจะเล่าประวัติของเขาเรา พี่เติมพี่เจ้าวินเจ้าวาดนี่ผูกพันกับผมมา ที่ผมเรียนที่เจ้าวินเจ้าวาดเราเป็นญาติ คนแต่เด็กก็เรียกไอ้อีเจ้า ไอ้เบาครับนะ แล้วก็เราคาดการติดต่อ ใช่ที่คาดการติดต่อผมไปอยู่ที่ศาสตร์ไทยซ่อนประเทศ คือไปอยู่กระบี่ ไม่ได้เป็นเส้นทางผ่าน ถ้าผมยังอยู่นครในเมื่อสมัยก่อนเนี่ยครับมันเป็นทางผ่านเราก็ได้มีโอกาสได้พบกับพุ่มพวงแต่นี่พอไปอยู่กระบี่เลยเสร็จแล้ว ผมก็ยึดทำการแสดงหนังตะลุงหลายสิบปี ไปลงอยู่กับสวนยางมั่งสวนปาล์มมั่ง เพราะแต่แรกเล่นหนังตะลุงมันได้ได้มันมันน้อยไปหน่อยคือหกร้อย ไปเติมเมาผมตีสามเดือนคือสี่ร้อย คืนสี่ร้อย อ่าเพราะว่าล็อกซอกง่ายขึ้นมาอีกหนึ่ง คือหกร้อยนี่ปีกลองนี่คนทำบัญชี <laughs> กินข้าวกินปลาด้วยกัน อ่าแล้วก็ หลังจากนั้นผมก็ ยึดเรื่องอยู่กับตับชวด ก็ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาพบกับพี่น้องก็เลย มาพูดคุย เรื่องเล็กๆน้อยๆ นะครับ แล้วก็หิ้วมโนรานุเข้มมาด้วยเพราะในวงของคณะมโนราจะรวย ตายกันหมดตัวดังๆเช่นปลาดว่างที่พี่น้องรู้จักชื่อปลาดรื่น แต่เรากว่าใจอย่างเลือดแต่นู่เข้มแต่เรากว่ายิ่ง หัวหน้าวงกับไปได้แล้ว ก็คงจะไปพบไปแข่งกันอยู่กับพี่เติมปลานู่นแหละผมคิดว่าเราแต่แรกก็ขู่แข่งกัน โนราลุยโนราเติมแข่งกันนั่นแหละแป้นดินเตือนรึดๆนะครับคนที่ประชาชน อ่าอ่าบ่าวแม่งครับผมเรียกบ่าวแม่ง อ่าบ่าวแม่งนี่ก็แกเป็นคนที่มีนิสัยอ่าดีน่ารัก แต่ว่าเชื่ออย่างเดียวแต่แกแกมาเชื่อแล้วแต่แกชอบ กินเหล้า เคยมีประวัติที่ อ่าผมอยู่กัน ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ การนายอำเภอเรียกพี่เติมไป ไปถึงพบคือเรียกไปทำความรู้จักไปพูดคุย แต่นายอำเภอแกชอบปลานแม่ ครับผมเข้าไปกันแกพาผมตามหลัง ก็บอกพูดคุยกันในเรื่องภารกิจเสร็จ นายอำเภอได้ยกเหล้ามาขวด ส่งให้พี่เติมบอกว่าคุณเติม ผมควักเหล้าไปปลานแม่กันแกชอบ แล้วผมชอบจังเวลาแกล็อก พี่เติมไม่รับนะครับ นายอำเภอหน้าอย่างเลือดตาสองนิ้ว แกว่าถ้าท่านมีเจตนาจะให้ก็ท่านไปให้ นายอำเภอหน้าตาสองนิ้ว หนังอยู่เดียวเงียบไป แกเสียหน้า พี่เติมไม่รับ ก็พี่เติมพอว่าแล่ว่าซาพอว่าหน้าเล็กขึ้นหน่อยๆแกกันเล็กก็บอกทานครับ ผมมีระเบียบของผม ไม่ใช่ผมรังเกียจท่าน ไม่ใช่ทำลายเกียรติท่าน แต่ผมมันดูแลคนทั้งที่อาทิตย์คนในวง การนี้ที่ไรที่เป็นอบายมุข ถ้าผมรับควักจากท่านแล้วไปให้ก็เท่ากับผมส่งเสริมให้แกดื่มสุรา เพราะฉะนั้นผมให้ไม่ได้ ผมรับไม่ได้ นายอำเภอลุกขึ้นปั๊บจับมือนี่นักปกครองนะเพื่อว่านี่คือนักปกครอง คุณเติมแข็งว่าผมลาวแกวะแข็งว่าผมเป็นนายอำเภอผมต้อง มีความคิด ในด้านการปกครองเมื่อคุณเติมป่านนี้ผมเป็นรองผู้ว่าเลยแกวะ แต่นี่ยังเป็นนายอำเภออยู่เลย สุดยอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการปกครอง ไม่ว่าจะเป็นการขบคน เวลาเขาไม่รับนั่ง เพราะผมอยู่กับแกห้าหกเดือน เขาจะมาถึงรับนั่ง พี่เติมจะคิดทันทีว่าตัวนี้อย่ารับเชื่อไม่ได้ เพราะคนแต่แรกกันถ้าบอกเพื่อแล้วมันปลิ้นได้ พวกนั่งแต่เวน่าอยู่บ่อย เล่นเซ็ตชาวบ้านไปเลยแล้ว โนราก็เหมือนกันแต่พี่เติมนี่จะสุดยอด แกจะรู้ว่าคนที่มาแกคือใคร จริงใจขนาดไหน ไม่รู้แกรู้พื้นนี่แกรู้โดยสัญชาตญาณรู้โดยท่าทีกิริยา รู้โดยการพูด คือแกเป็นนักวิเคราะห์ แกมากครับ ห้าไม่ได้ ผมคิดว่าห้าไม่ได้แล้วคนมันอย่างพี่เติม ได้ในด้านความรู้ในด้านวิชาการโอกาปานี ก็จบด็อกเตอร์จบปริญญาตรีปริญญาโทก็มากมาย แต่ในเรื่องด้านประสบการณ์ในเรื่องเรื่องด้าน สิ่งที่พอเห็นถึงหน้าถึงตาการแก้ปัญหาอะไรต่างๆการปกครอง สู้แกไม่ได้ จึงแกดำรงคณะของแกได้จนกระทั่ง สิ้นลมหายใจ โนราเอิ้นแต่เนิ่นมาไม่ใช่ว่าผมอีหวาบรรลุปนีตั้งวงกันสักปีสองปีผ่านผ่านไม่แล้ว ลูกน้องไปแห้งตัวล็อกไปแห้งมือตับไปแห้ง คุ้มคณะอยู่ไม่ได้ นอกจากคุ้มคณะได้แล้วปกครองคนได้แล้วคุ้มการแสดงล่ะ การแสดงนี่หมายความว่า ถ้าไปกลือจ้า ต่อเดียวเนี่ย ตัวล็อกนี่ออกไปไหวเลยแกเครียดแป๊บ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  ออกไปไหวได้เลย การเล่นการรำออกจากสมองแกทั้งหมด ออกเร็วๆเลยไม่ใช่ว่าต้องคิด ออกต่อเดียว สมมติเรามาเล่นนานก็ลาดวิว เรื่องกำนันวิวไว้ลงลงไปว่าแกเครียดแป๊บเดียวไปว่าได้เลย เกี่ยวข้องกันไหม แกเก่งถึงขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ก็พูดคุย เล็กๆน้อยๆเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจ เรื่องอย่างมากกับมากมายประวัติของพี่เติมความสามารถของพี่เติม ถ้าผมมีโอกาส ได้รวมเสวนาเนี่ยผมจะพูดคุยหลายๆเรื่อง แต่คิดว่าวันนี้พอเป็นสังเขป แล้วพอให้พี่น้องได้รู้ว่าณวันนี้ อ่าณวันนี้ อ่าผมนั่งกล่าวหน่อย ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับโนราลุยก็ตายใจแล้วพี่เติมก็ตายใจแล้วพระวินทวาดก็ไม่ใจแล้ว มียังมีชีวิตอยู่ก็เลยมา ทบทวนความทรงจำและมาพบ ญาติพี่น้อง เพราะผมเชื่อว่าในตรงนี้คงจะเป็นญาติพี่น้องของพี่มโนราเติมของเรา แทบจะทั้งหมดเพราะท่านเกิดแก่นี้ ดีที่สุดที่ลาดเตียวได้สร้างอนุสรณ์สถานไว้ พวกเราผ่านทางนี้ทางนี้ก็จะได้กราบไหว้บูชาถึงคุณงามความดีของท่านที่จากไป วันนี้ผมดีใจและภูมิใจ แล้วก็ได้มารวมทำบุญเรียบร้อย ได้รวมถวายสังฆทานกรวดน้ำกับพี่กลองถึงคนที่ ไม่ได้พบกันเสียสิบปี กะว่างว่าจากหน้าพวกเรา คงไปพบกันแล้วเราปีเตอร์ไปท่าอยู่แล้วพวกเราไปกันไม่ได้นะที่ทางตรงนี้แต่ไม่รู้เคยไปป่าดอย ไปก็ไปเล่นดูราเล่นนั่งกันปลาลูกเรา นู่ไปกลบไปแล้วกับดูราล้วยไปอยู่แล้วดูราเติมไปอยู่แล้วนั่งกันไปอยู่แล้ว นี่ได้ข้าวกายเกลือวันนั่งพรมกับแกก็เลยไปอยู่โรงพยาบาลแล้วไปทอนนึงแล้ว แต่เกลือก็ไม่นานเลยตาที่ว่าเป็นต้อย ป้อมอย่างเต่าอีแต่ เราไปกันหมดไอ้ปราดว่างได้ปราดเมฆได้ไปรออยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมนักกล่าวผมยังไม่ไกลไปก็นะ นึกว่าไปลักๆเผื่อน ดูละจ้างค่ะเสียกันแล้วกันเลย แต่ว่านี่หลายปีแล้วไม่พบปีนี้นุ่ม แต่แรกวันมันจะออกที่ อ่า เออคอยลองตัวทีเดี๋ยวก็ก็คอยลอง เออคอยลองรำกดหนัง คอยลอง ปานะครับตุกตุกรวมไม่ได้ประวัติเหนื่อยเลย แต่ขอให้ไม่รวมนี่มันตุกรวมเลย อ่าตอนนี้อาจารย์ประโยมหนังอยู่ข้างล่างนะครับนี่หนักโบราณคดี เก่งมาก เก่งมากอาจารย์กลิ่นก็เก่งจักเดียวพี่น้องจะได้ควักเสวนา การเสวนา อ่าผมคิดว่านี่ถ้า อ่า ปีต่อไปถ้าจัดลาวนะถ้าผมไปตายเนี่ยผมจะมาแล้วผมลุก คือผมชอบ เพราะพวกเราศิลปินพื้นบ้าน ป่านนี้ก็มีเลือดน้อย คนไม่ไกลเล่ ตามจีมดเลย ก็ผมเรียกว่ามันมดโผล่เมื่อไรแต่เนื้อโผล่วัดกับก้นไปแจกไข่ข้าวเลย แกอ้วผมฝันกรอบหรือหรือ แกว่าไหนนักนี่จัดแกปัญหาแก แกมาว่าเราว่าไม่เคยเล่มดแล้วแกวัดกับจีมดแล้วอย่างกี่คน ก็กราบสิ่งที่เราจะต้องเอามาคิด ว่าเราทำปรือ ที่จะอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้เอาไว้แล้วอย่าอนุรักษ์แต่เราชวนปักพวกอย่างลาเตียวทำวันนี้ทำโต๊ะกับชวนพี่น้องมาวันนี้เราทำวันนี้ เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องควรอนุรักษ์ จะมาช่วยกันตรงนั้นแล้วมันมันจบอยู่แล้ว เพราะป่านนี้มันไปไม่แล้ว วัฒนธรรมความเป็นอยู่อะไรต่างเจอกันไปแล้ว แกเจอบอกเปียมติดคลอยบอกคลิงมันแต่เล็กไม่แล้ว เอ บี ซี ดี ไม่รวยได้แล้ว เป็นรังเม็ดเลว อะไรเจอโลกก็ก็ถึงไอออดไอ อ่าลิวลี่ไอ้ไม่รวยได้แล้ว เนี่ย พอเจอไปเลยนะตระกูลก็ไปสิ เรากำลังจะเสีย วัฒนธรรม เรากำลังจะเสียประเพณี สรุปเรากำลังจะ สิ้นแผ่นดินหรือสิ้นชาตินะครับไม่ใช่ก็ขาดเพราะชาติมันวัฒนธรรมมันรวมอยู่ในชาติด้วย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้ตีมานี้ผมดีใจ วันนี้เรามาสาวนี้ ตีหลังต้องมามากกว่านี้ เรามารวมอนุรักษ์กัน อาปันปื้อเราไปตามรังนักเลงไม่ได้เพราะเราอยากกินน้ำชุบ ถ้าตราบใดที่เรากินน้ำชุบไม่ได้เราเป็ดเรากินต้มปังมันผมไม่หวานเลยนี่ยังกินกุ้งปลากินน้ำชุบ สภาวัฒนธรรมเลยก็คัดเลือกให้เป็นครูสอนดี ไม่ใช่ครูสอนหนังสือครูภูมิปัญญา เพราะผมก็ได้ฝึกสอนลูกศิษย์ไว้หลายคน สอนแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปกันหลายคณะก็เลยเขายกย่องให้เป็นครูสอนดี ก็วันนี้เขาคงจะไปประชุมรายละเอียด แล้วก็ยายเบียร์มั่งจะว่ายายจาก จากเบิร์ด ไอ้ติดต่อกันสามปีแล้วแบบนั้น อะไรอ่ะคิดดูมานานนะ อ่าพี่น้องกับ อ่าผมสุดท้ายก็ ให้พี่น้องได้รับส่วนบุญส่วนกุศล และบุญกุศลที่เราได้รับนะแบ่งส่งไปกับดวงวิญญาณ ของพี่มโนราเติม ของอีเท่าวิทาวานให้ไปสู่สุคติ แล้วก็ ถ้าอยู่ที่ทุกข์ก็ค่อยพ้นทุกข์อยู่ที่สุขก็ค่อยสุขยิ่งขึ้นไป แล้วก็ สำหรับพวกเราก็ค่อยมีความสุขกันทุกคน ปีไม่ดีนะครับ อย่าเจ็บ แล้วก็อย่าจน จ้องทิ้งพอให้อึดยาว ไม่เจ็บ